อ่า อันนี้หงเหิน อีต้นนั้นต้นเดียวนี้ก็ฮกหลงนี่ หลง อันนี้เงาะถอดรูป โอ้ฮกหลงบ้านนี้อย่างหลายเลยเด้อนี่ อันนี้อะไรนี่ป้ายอยู่ใสนี่
นกสีอุสา
โอ้ยนกสีอุตสาอ้าว มันคล้ายๆของเราได้หรอพ่อ
นกสีอุสานี่ไงป้าย
ไอ้ที่สั่งเงาะถอดรูปมากูก็ได้จักซี่แหละนี่
นี่นกสีอุสา
นี่สวยดีว่ะ
ไป
แตกหน่อแล้วยัง
หมายอยู่
ลูกไม้ป่าก้านดำ
ไม่ไม่อันนี้ เดนมาร์ก
นี่
อืมเดนมาร์ก
มันไม่กัดมันไม่โดนแดดหรือยังไง
นี่ อืมมันไม่ได้โดน
เลยกัดเป็นลูกไม้ป่าเลยเนาะ
อืมนี่ไงลูกไม้ป่าอยู่นี
เสือพราน
่
บอนสี อันนี้ไก่ตัวงามนี่ที่ว่าได้มาในนี้จักบาทเนี่ย
ไก่ตัวงามอืม หกร้อย แต่ว่าใบมันทิ้งไปแล้วหนึ่งตัวมันไม่ขึ้น
อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าเพนจะพามาชมสวนป้าแต้ story นะคะจากช่องป้าแต้ story นะคะ ป้าแต้ต้นไม้เยอะมากเลยไม้มงคล
อ่า
ไม้ด่าง
<laughs>
บอนสีมีทุกอย่างป้าแต้ขายทุกต้น
ขายทุกรุ่น
ขายทุกต้นไม่ขายแต่ตัวเองนี่แหละค่ะขายไม่ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยววันนี้ป้าเพนจะพามาดูเดี๋ยวให้ป้าแต้แนะนำนิดนึงค่ะป้าแต้จากช่องป้าแต้ story นะคะเพื่อนๆเข้าไปชมได้กดไลค์กดแชร์ด้วย
ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะป้าแต้
มงกุฎเพชรค่ะ
มงกุฎเพชรนะคะมีทั้งหมดสี่ต้นค่ะเพื่อนๆนะคะมันยังไม่กัดเหรอคะป้าแต้
ใช่ มันมี ยังไม่กัดเต็มที่
มันยังไม่กัดสีเนาะมันยังเขียวอยู่เลยแต่ต้นสูงใหญ่แล้วมีหัวไหมคะ
ใช่ มันเป็นไม้แยก
ไม้แยกหัวไม้แยกหน่อมีหัวติดมามีเนื้อติดนะคะเพื่อนๆปล่อยไหมคะต้นนี้
ไม้ ไม้แยกหน่อ ไม้หัวติดมา ก็ ตามจริงก็เพิ่งเลี้ยงแต่ถ้าใครอยากได้ก็สนใจก็ทักมา
ปล่อย ใครสนใจทักมานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปเนาะตอนนี้เรายังไม่ให้เพื่อนๆจะไม่ดูเรานะคะเดี๋ยวเพื่อนดูเราไม่จบ
อ่า ค่ะ <laughs>
<laughs> อันนี้ขำๆนะคะเพื่อนๆอันนี้คือ
นกสีอุสาเหมือนกัน
นกสีอุสาสวยเพื่อนๆคล้ายๆนกกระทานั่นแหละค่ะ หลายบ้านจะมีบินอยู่หลายตัวอยู่ค่ะ
อืม
นะคะนกกระทาเพราะช่วงหลังๆเราสั่งอะไรเราจะได้นกกระทากับนกสีอุสามา
อืมนกกระทา
ส่วนอันนี้คือช้าง
วัว
ช้างเผือกใบบัววัวแดง
วัวแดง
วัวแดงกระถางนี้ป้าแต้ปล่อยไหมคะบอนบ้านนะคะเพื่อนๆถ้าโตมาใบใหญ่สวยมากนะคะเพื่อนๆคนไหนที่เริ่มเล่นบอนแนะนำเลยค่ะวัวแดงนะคะ
แดงวัว ใช่
ปล่อยเหมือนกันค่ะใครสนใจทักมาค่ะราคาคุยกันเอาเองเนาะไม่แพงหรอกค่ะเพื่อนๆป้าแต้ขายต้นละยี่สิบ
จ้ะ <laughs>
<laughs> อันนี้ก็พูดเล่น <laughs> อันนี้ค่ะสาวน้อยปะแป
เอ้อ
งนะคะพริกกระเกลือมีไหมคะป้าแต้
พริกกระแกงยังไม่มี
แพงเนาะ
ใช่
มันราคาสูงมากพริกกระเกลือพริกกระเกลือเขาบอกมันแผงมาจาก มนสวรรค์
หนึ่งตะวัน นี่เอ่ออ่าลูกไม้ป่า
ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะเพื่อนๆนะคะ
กัด มาแต่อันนี้กัดมาแต่ใบแรกเลย
เห็นอย่างนี้เขาสวยนะนี่ถ้าเขาอยู่ในแดดใบเขาจะใหญ่มากเลยนะนี่เนาะ
อืม ใช่
ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ อันนี้ก็สีอุสาส่วนอันนี้ก็
บัวแดง
บัวแดงโคสุภราชไม่ได้มา
โกสุภราช
เนื่องจากว่าซื้อผิด
นู่นค่ะ
อ๋อ
โกสุภราชไปเที่ยวมามันเลยทิ้งใบหมดเลย
อ๋อ พี่แกลงหัวค่ะโคสุภราชนะคะพี่แกลงหัว
<laughs> ทิ้งใบหมดเลย
อันนี้ก็จะกรุงเดนมาร์กนะคะ
เดนมาร์ก อืม
อันนี้กวักโพเงิน
ใช่กว่าโพเงิน
กวักโพเงินโพทองทั้งหมดที่เห็นนี่เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเห็นนี่คือป้าแต้ แบ่งปันทุกต้นนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจทักมาได้เลยป้าแต้มีเยอะมากตอนนี้ป้าแต้จะไปเก็บบอลเทพแล้วค่ะมีตังค์เยอะ
ค่ะ <laughs>
<laughs>
อันนี้ก็เดนมาร์ก
อันนี้ก็เดนมาร์กค่ะ
ใบเดียวกัดมาเลย
นะคะเพื่อนๆถ้าใครสนใจแล้วดูไม่ชัดไม่อะไรก็ไปดูที่ช่องป้าแต้ได้นะคะ
ค่ะ
ช่องป้าแต้ story ป้าแต้จะทำคลิปตลอดนะคะแต่อันนี้รู้สึกว่า
โพทองแต่ว่า
มันไม่ทองแล้วค่ะมันเหี่ยว
อันนี้มันจะ
<laughs> เราควรจะ
มันจะไปแล้ว
เราควรจะเด็ดทิ้งนะคะ
ใบใหม่ขึ้นมา
กวักโพทองอันนี้กวักโพเงิน
ทอง เงินใช่
อ่ะมันคนละชนิดกันนี่
ใช่
เพิ่งเคยรู้นะนี่เพราะที่บ้านไม่มี
โพเงินโพทองใช่กว่าโพเงินโพทอง
เนี่ย เออ อันนี้ก็คือ
ชมอ่าน่าจะเป็นอ่า ลูกไม้ป่าก้านดำ
ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะเพื่อนๆนู่น
แต่ยังไม่กัด
Yellow Blossom ป้าป้าแต้หยิบมาดูหน่อยค่ะสวยมาก
ซ้ำหรือเหลือง เหลืองบุษราคำ
Yellow Blossom นะคะเหลืองบุษราคำ
โอนหนัก
สวยมาก อันนี้ต้นตั้งแม่ได้เลยมีหัวไหมคะ
ใช่ใช่มีค่ะ
โอ้ต้นตั้งแม่ได้เลยเพื่อนๆใครอยากได้ทักมาถ้าใครไม่เอาแอดจะเอานะคะ
ตอนแรกมันมันทิ้งใบไปหลายใบแล้วเนี่ย
เป็นที่สนใจเพราะแอดเห็นในรูปเหมือนไม่สวยแต่ตัวจริงสวยมาก
อืม ใช่มันแปลกแปลกกว่าเขา
เออ ตัวจริงสวยมันใช่ของไทยไหม
น่าจะเป็นบอลนำเข้า
วันนำเข้านะคะเพื่อนๆแต่สวยค่ะของไทยของนำเข้าก็สวยแข็งแรงเลี้ยงได้แข็งแรงแล้วนี่ก้านไม่ต้องค้ำเลย
ใช่ไม่คำแล้ว
อยู่บ้านเราเจอแดดเจอฝนเธอจะคุณหนูแค่ไหนเธอต้องมาเจอที่นี่
เออ อันนี้เริ่มทิ้งใบแล้วเนี่ย
อันนี้ก็
ร่อนทอง
ร่อนทองค่ะเพื่อนๆเริ่มทิ้งใบแล้ว เจ้าของบ้านหนีไปเที่ยวมา
<laughs> ทิ้งใบไปเยอะเลยตอนแรกเป็นเป็นเป็นฟอร์มกอพุ่มเลยนะ
ใช่ไหม อันนี้ก็นารายเรืองภพก็เหลือแต่ ก้าน
<laughs> อันนี้ก็ใช่
อันนารายเรืองภพเหลือแต่กระถางค่ะ
อืมค่ะ
หัวอยู่ในนั้นค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นค่ะ
ใช่
บอนสีมันยุบแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นเพราะว่ามันยุบลงหัว
แต่ละแม่
อันนี้แต่ละแม่กุสุมา
สุมา
กินอะไรกันไหมครับ
เบบีน้อยๆนะคะแต่ละแม่กุสุมาก็แบ่งนะคะเพื่อนๆแต่ละแม่กุสุมานี่ต้องเก็บค่ะราคาเขาค่อนข้างดี
ค่ะ อันแม่จันทรา
อันนู้นคือออมนะคะไหนแม่จันทราอันนู้นแม่จันทรา
ออมกนกลายไทย ใช่แม่จันทรา
อันนี้แม่จันทรานะคะอ่าเพื่อนๆ
ไม่เลี้ยงไม่โตไปเลย
ดูยากค่ะแม่จันทราแต่ละแม่กุสุมากวนอูเนาะ
อืม
เออก็ดูยาก
คนอู
อันนี้ก็บอลบ้านๆค่ะเพื่อนๆช้างเผือกใบบัว
ใช่ช่างกับใบบัวเริ่มจะทิ้งเริ่มจะเหลืองอีกแล้วใบหนึ่ง
อันนี้เขาถ้าเขากัดสีเขาก็สวย
ใช่
สวยมาก อันนี้ก็คือหงสุวรรณนะคะ
หงสุวรรณใบเดียวเริ่มแตกแล้วเนี่ย
ใบเดียวแตกหลอดแล้วค่ะเพื่อนๆออกหลอดแล้วนะเขาโตแข็งแรงดีป้าแต้ดูแลบำรุงต้นไม้ดีมากเพราะว่าเอาไว้หน้าบ้านเลยนอนด้วย
เริ่มซื้อมา
นอนด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะจะนอนกระเป๋าแล้ว
เป็นคนชอบต้นไม้ที่อยู่กับต้นไม้เช้ามาก็ดูเย็นก็ส่อง
อืม สองสองเช้าสองเย็น
<laughs> เหมือนกันทุกบ้านเลย อันนี้ไก่ตัวงามนะคะ
ไก่ตัวงามทิ้งใบไปแล้วหนึ่งใบ
เพื่อนๆ ไก่ตัวงามทิ้งใบไปแล้วและไก่ตัวงามนี่ก็ ตระกูลไก่นะคะ
ค่ะ
ดังอยู่ ตระกูลไก่นี่ต้องเก็บนะคะ เพื่อนๆ ราคาเขาดีค่ะตระกูลไก่
ใช่ อันนี้ไก่เดชไก่ราชาวด
นะคะ ใครแต่ถ้าใครเพิ่งเริ่มเล่นบอลีก็เล่นบอนบ้านๆก็โอเคค่ะเขาสวยแข็งแรง
ไก่ราชาวดีแต่ว่า
ไก่ราชาวดีตอนนี้เขา
ยังเล็กอยู่
จังเบบีค่ะเพื่อนๆนะไม้ผ่าหัว
ใช่ ต้องผ่าหัว
ไม้ผ่าหัวเป็นชิ้นตามารออีกสักสองสามเดือนก็มีหัวแล้วค่ะเพื่อน
ไก่เดชาก็อบอยู่
ๆ ไก่เดชาก็อบอยู่ ต้นนี้นางไหมค่ะ นางไหมเบบีนะคะ
ค่ะนางไหมทิ้งใบใหญ่ไปแล้ว
อ๋อ ต้นเขาโต ตอนนี้เหลือใบหลอดค่ะเพื่อนๆใบใหญ่เขาทิ้งไป
ใช่ทิ้ง ใบ หลอดก็กำลังแทงแล้ว
แล้วเขาแทงหลอดใหม่มาแล้วนี่เพื่อนๆนะคะ
ทิ้งใบไปแล้ว
นางไหมราคาแบ่งปันค่ะทักมาค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะ
ลุงไกซือ
กงไกเซอร์แต่เขามีบอนเบบีเยอะ
ไกซือ
แต่ที่บ้านป้าเพนนะไม่มีเพราะป้าเพนนะขายหมด
ขายหมดแล้วประพินจะได้แต่บอลเทพ
ป้าเพน
<laughs>
เก็บบอนที่มันค่อนข้างจะมีราคานิดนึง ขยับฐานะตัวเองเหมือนมีฐานะ
เออ
แต่จริงๆก็งั้นๆนะคะ
<laughs>
<laughs> ก็อยากได้บอนแบบราคากลางๆ
อันนี้ อันนี้กวนอิมนะคะอันนี้สหะ
อันนี้กวนอิมใช่ไหมคะกวนอิมกับสหัสเขาแตกต่างกันยังไงคะคุณแต้
ใช่ อ่า สหะเขาจะใบออกกว้างและตรงนี้จะเว้าลึกกว่า
สะดือสะดือเขาจะ
ใช่สะดือ
ลึกลงไปถึงสะดือ
ลึกถึงสะดือเลยแต่แต่กวนอิมมันจะตื้นเห็นไหมคะ
ค่ะ แต่ แล้วใบเขาเล็กเรียว
ใช่ใบจะเล็กเรียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ
อ๋อ ใบเขาเล็กเรียวอ๋อค่ะ
เนี่ย จะไม่ค่อยหยักจะไม่ค่อยเว้า
ค่ะ ป้าเพนไม่ค่อยรู้ความแตกต่างต้องถามป้าแต้ค่ะเพราะสังเกตได้คลิปป้าเพนจะไม่มีเทียบความแตกต่างเพราะป้าเพนไม่ค่อยรู้
ค่ะ <laughs> สหะใบกว้างได้ใหญ่กว่านี้อีก
สหอ๋อใช่ใบเขาที่บ้านมีใหญ่มากแต่ว่าไม่ได้ดูหรอกว่าเขาเป็นยังไง
ใช่ แล้วก็ลึก ใช่ ใช่มีข้อแตกต่างกันอยู่
รู้ รู้แต่ว่าเขาคือสหัสเดชะ
ชมพูน้ำมัน
ชมพูอันดามันนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเสือพรานเสือพรานนี่เขาเป็นโคโลหรืออโลนะฮะ
เออ สะพาน อ่าอะโลคาเซีย
อโลเนาะ
ใช่ไม่ใช่โคโลอะโลคาเซีย
เสือพรานเขาสวยนะคะต้นนี้เพื่อนๆเนี่ย สวยนะ
มันมีห้าใบหมากัดไปสอง
ฮะ สวยนะคะ แต่ว่าเขาต้นแข็งแรงนะ
เขาไม่ค่อยทิ้งใบแต่ว่าโดนหมาเล่นงาน
อันนี้เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ป้าเต้เขาเก็บนะคะ เล็กๆน้อยๆเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มเล่นบอนได้ไม่นาน
พอเข้าแล้วออกยากค่ะ
เขาแล้วออกยากค่ะบอนนี่มันเหมือนมันมียางอะค่ะ เข้าแล้วติดหนึบ
<laughs> ติดหนึบเลย
อันนี้นกสีอุสานะคะ
ใช่
ต้นนี้แม่พันธุ์นะคะ แตกกอไหม ไม่แตกแต่มีหัวแน่นอน
ใช่ ค่ะ ยังใหญ่ไม่เต็มที่เท่าไหร่
นกสีอุสานะคะเพื่อนๆ
นู่นนู่นนู่นต้นใหญ่ต้นใหญ่จะอยู่ตรงนี้
อันนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สมควรเก็บยิ่งนักนะคะฮกหลง
ใช่
โอ้อันนี้พญามูลค่ะเพื่อนๆ
อ่าอ่าเลี้ยงเบบี
อันนี้บอนบอนหายากบอนเก็บนะคะเพื่อนๆนะบอนโบราณเลย
บอนโบราณเลย
พญามูลนี่ต้องมีค่ะ เพราะว่าถ้าผ่าหัวมาชิ้นหนึ่งนี่เล็ก ๆ อย่างนี้โผล่มาห้าร้อยหกร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้ว
แพงค่ะ อันนี้ลูกไม้ใหม่
ลูกไม้อ่าลายตุ๊กแก
ลายตุ๊กแก ลายตุ๊กแก
เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยอันนี้ยังไม่กัด
คุณก็เก็บเนาะลายตุ๊กแกคุณได้มาเท่าไหร่คะ
ยังไม่กัดเลย
ตอนคุณได้มาน่ะ คุณปล่อยไหมเนี่ย
ยังยังค่ะ
ยังไม่ปล่อยเพราะว่าไว้ทำพันธุ์สองต้นนี้ไม่ปล่อยนะคะเพื่อนๆเพราะเป็นบอนหายากที่เพิ่งเริ่มเก็บ
ค่ะ ยัง <laughs> หายากหายาก
เริ่มเก็บบอนหายากกันนะคะ โอ้พญามนสวยค่ะ
อันนี้เขาเขาก็ว่าเป็นอ่าไม่ใช่สนามปะแป้งนะ
นะคะเพื่อนๆ ลูกไม้ป่า
อะไรพวก ลูกไม้ป่าลายตุ๊กแกเหมือนกัน
ลูกไม้ป่าลายตุ๊กแกอ๋อแต่เขากัดสี
อ่าแต่คนละลายใช่
อันนี้ยังไม่กัดนะคะเพื่อนๆอันนี้ลูกไม้ป่าลายตุ๊กแกอีกต้นหนึ่งนะคะ
ใช่ เพราะว่ามันก้านดำ
นี่เขากัดสีมีสีขาวแต้ม สีแดงแต้มขาวขึ้นมาแล้ว
แบบแบบคล้ายๆสนามปะแป้ง
ค่ะ
เนี่ย
ลูกไม้ป่า
ลาย
อันนี้เป็นบอนเก็บนะคะเพื่อนๆเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาทางนี้เนาะ ทางนี้ก็ แบ่งปันนะคะเพื่อนๆ แบ่งปันออก
หงเหิน
อันนี้หงเหินนี่แบ่งไหมคะหงเหินมีต้นเดียวยังเก็บไว้ก่อน
หงเหินยังค่ะหงเหินตั้งแม่ค่ะ
ไว้ตั้งแม่
เพราะมีตัวเดียว
ฮกหลงนี่แบ่งได้นะคะเพราะมีหลายต้น
ได้แบ่งได้แบ่งได้หกเหลืองแบ่งได้
ค่ะ อันนี้ฮกหลงนะคะเพื่อนๆสวยค่ะ สวยนี่กอนี้ฟอร์มกอนี้ฟอร์มกอใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ฟอร์มกอค่ะเนี่ยดูค่ะดูโคนดูโคนนะคะเพื่อนๆนะ
ใหญ่มีหัว
กอนี้กอใหญ่มากเลยกอนี้ป้าเต้เขาก็ปล่อยนะคะ แบ่งปันเพื่อนๆคนไหนอยากได้เอาไปแยกได้เลยค่ะนี่มีสองต้นมั้งในนี้
ใช่
สองสามต้น
ใช่ใช่
แล้วเป็นหัว
ค่ะ
ใครเก่งๆก็ผ่าหัวได้อีกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆฮกหลงนี่ถึงเขาจะราคาลงแต่คนนิยมนะคะเพื่อนๆบอกได้เลยมีทุกบ้าน
ค่ะ
ไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีฮกหลง เพราะเขาสวย
ใช่ ใบใหญ่
ลายเขาจะสวยสีเขาจะสวย เด่นสะดุดตา
อันนี้บอนสีเลมอน
อันนี้มันสีเลมอนมันไม่เลมอนแล้วค่ะเพื่อนๆมันไม่โดนแดด
<laughs>
<laughs> ป้าแต้ยกขึ้นมาดูหน่อยสิคะเพื่อนๆจะตกใจนึกว่าอะไรนะสาวน้อยปะแป้ง
อืมแต่มันจะเป็นจุดขาว
ใบเขาจะกลมค่ะเพื่อนๆสะดือแดงใบกลมมาจุดขาวนะคะ
อ่าสะดือแดงสะดือแดง
จริงๆเขาจะต้องออกเลมอนกว่านี้นิดนึงคล้ายๆอย่างนี้
ใช่
แต่นี่เขาออกเขียวไปนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
โดนแดดไม่ร้อย
ค่ะโดนแดดไม่ร้อยนะคะเพื่อนๆ
ต้องโดนแดดร้อย
บอนเขาชอบแดด แดดแล้วเขาจะสีเบบีเยอะเลยค่ะเพื่อนๆนะคนไหนสนใจนะคะเพื่อนๆช้างเผือกใบบัว
อ่าอันนี้ก็ อันนี้ช้างเผือก
เนี่ยค่ะใครเริ่มเก็บบอนเก็บสะสม นะคะพวกนี้ถ้าโตมาโดนแดดใบใหญ่สวยมาก มันเป็นบอนบ้านบอนใต้เนาะ
ค่ะไม่
ใบเขาจะใหญ่สวยใหญ่กว่าหน้าเราอีกนะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นบัวแดงหรือโคสุภราชไม่แน่ใจบัวแดงมั้ง
อันนี้เป็น วัวแดงใช่เหรอ
บัวแดงก้านไม่ดำน่าจะบัวแดงค่ะ
เหรอ
ถ้าโคสุภราชเออ
อ๋อต้องดูที่ก้าน ต้องดูที่ก้านนะคะเพื่อนๆอืมอืมอืมป้าเพนดูไม่เป็นหรอกค่ะ
ถ้าก้านดำก็เป็นโคสุภราช ค่ะอันนี้ไกเซอร์
ต้องให้ป้าแต้บอก อันนี้จะกรุงไกรเซอร์นะคะ
อ่าสตรอเบอรี่สตาร์ทิ้งใบอีกแล้วค่ะ
สตรอเบอรี่สตาร์เขาเป็นของนำเข้าเนาะเขาไม่ค่อยแข็งแรง
ค่ะ ไม่แข็งแรง
ค่ะ ใช่
ทิ้งใบง่าย
อันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่แยกออกมา
อันนี้แยกออกมาโอ้ยแยกกอได้แล้ว
ค่ะแยกก่อนได้แล้วแต่ว่าเนี่ยเริ่มเหลืองแล้ว
ได้กอได้อะไรเนี่ย อืมแต่เขา
ทิ้งใบ
ไม่แข็งแรงเพราะว่าเขาทิ้งใบ
ค่ะ อันนี้ผีเสื้อยักษ์นะคะ
อันนี้ผีเสื้อสมุทรผีเสื้อยักษ์คนละอันเนี่ย
อ่ะผีเสื้อยักษ์ค่ะเนี่ยใช่ค่ะผีเสื้อ
คนคนละแบบใช่ไหมคะ
ใช่
เออ
ผีเสื้อยักษ์นี่ ผีเสื้อสมุทรเนี่ยมัน
ผีเสื้อยักษ์ผีเสื้อยักษ์แล้วเวลาเขากัดเต็มที่มันจะเป็นสีแบบไหนครับ
มันก็จะออกอ่าใช่ชมพูแดง
สีชมพูแดงหรือเปล่าชมพูแดงเต็มใบ
ใช่เต็มใบ
เออ เคยเห็นแต่ผีเสื้อสมุทรอ๋อ
โอ้ต้องแดงค่ะ ผีเสื้อสมุทรน่าจะออกเป็นสีออกชมพูบานเย็น
ค่ะ อันนี้ล่ะคะ
อันนี้นางพิมพ์
อ๋อนี่นางพิมพ์เหรอคะ
หรือเออ
ที่บ้านคล้ายๆอย่างนี้มันจะนางพิมพ์บเนาะเนี่ย
ใช่บางคนเขาก็เข้าใจว่าเป็นอ่า
Black Beauty
แบล็กบิวตี้หรือบอล
จริง ๆ มันไม่ใช่นะ Black Beauty เขาไม่ดำทั่วขนาดนี้
ใช่บางคนก็มาเป็นบอนมเหสวนหรือแบล็กบิวตี้แต่มันไปดูจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ไม่ใช่ที่บ้านก็เหมือนกันของป้ามัน
เป็น บอนว่านนางพิมพ์
อืม ได้มาต้นหนึ่งอะ
อ่ะมันก็แยกออกมา
แต่มันดำกว่านี้น่าจะเป็นอีรักที่
ใช่
อันนี้ก็แยกออกมา มีหลายต้นนะคะนี่ว่านางพิมพ์นะคะเพื่อนๆ ว่านางพิมพ์ อันนี้ก็เป็นโคโลไหม
ใช่โคโลคาเซีย
โคโลเนาะ
ใช่
เออ
โคโลคาเซียอันนี้ก็ผีเอออะไรนะผีเสื้อชมพู
โคโลคาเซีย อันนี้ผีเสื้อชมพูอันนั้นผีเสื้ออะไร
ผีเสื้อยักษ์
ผีเสื้อยักษ์นี่ผีเสื้อชมพู
ค่ะ
เนี่ยนะคะเพื่อนๆผีเสื้อชมพูค่ะ
ผีชมพู
เรามาชมกันเพลินๆนะคะเพื่อนเนาะมาดูแบ่งปันกันดูส่วนเล็กๆ แล้วค่อยๆเก็บค่อยๆสะสม อันนี้คือ
มันนึงบอก มันบอกเงินก็มี
ไหนคะ
บอกปักสีแล้วสวย
อันนี้ก็เป็น
เกี่ยวสารพัดนึกตัวเมีย
แก้วสารพัดนึกตัวเมียนี่เขาจะใบเล็กๆเรียวๆนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ ใช่เรียว อันนี้ตัวผู้ค่ะ
อันนี้ตัวผู้ค่ะ ต้นใหญ่ใบใหญ่หยิกหยักเลย สวยค่ะ สวยนี่แหละ อันนี้ทนแดดทนฝนทนแล้งนี่ป้าแตเลี้ยงได้สวยมาก
ใช่ทนดี อันนี้แก้วสารพัดนึกโบราณ
อันนี้คือ อ๋อ
หรือว่าแก้วหน้าม้า
เออ ใช่ ยังว่าอยู่
โบราณ
เออ มีทุกอย่างเลยว่ะ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์
จะค่ะเสน่ห์จันทร์
อันนี้ก็จันทร์ใช่ไหมคะ
ค่ะเสน่ห์จันทร์แดงอันนั้น
อันนี้เสน่ห์จันแดง ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน
เสน่ห์จันทร์ดำ
อันนี้เสน่ห์จันดำค่ะเพื่อนๆ ต้นเล็กๆนะคะ เราติดดีแล้วเดินรากเดินอะไรเรียบร้อยโตแข็งแรงดี
เพิ่งเลี้ยงเข้าไปเลยลูก
อันนี้เพิ่งเลี้ยงค่ะ
ไปกินนมก่อนกินนมไป
อันนี้อะไรคะเนี่ย
เสน่ห์จันทร์โครบ
เสน่ห์จันโครบ โอ้โห เสน่ห์จันโครบหายากนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะมีนะเนี่ย
ใช่ เป็นเป็นเอ่อ
เออ
บอลหายาก
บอลหายากค่ะ ตอนซื้อมานะห้าสิบ
ใช่แต่ตัวนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
แต่ตอนขาย แต่ตอนขายไม่ได้แล้วค่ะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนป้ายเลยเดี๋ยวก็รู้ราคา
ยังไม่ได้เป็นป้ารีบเอาออกเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขายห้าสิบบาท
เป็นโคโลคาเซียไทย
อันนี้พิเศษค่ะ
อันนี้มาจากพุทธเบิกค่ะ
อันนี้พิเศษค่ะ
มาจากพุทธเบิกค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับอะไรนะคะ ปลูกไว้กินค่ะเพื่อนๆ
เห็นเขียนว่าปากเขาผม
ไม่เกี่ยวเลย
เออก็ผมมันตะมันทิ้งใบ
ปลูกไว้กินค่ะ บอลเขามีหอมญี่ปุ่นด้วยนะคะว่าบ้านเนี้ยเขาไม่ได้กินหอมธรรมดาค่ะเพื่อนๆ
กระถางมันว่าง กระถางมันว่างเลยเสียบไว้ก่อน ฝากข้อหัวเอง
พญาจงอางค่ะเพื่อนๆ
ข้อหัวเองเลย
เพราะหัวเองนี่เป็นหัวเลย
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลยของพี่แตกใบแบบโอ้โห อันนี้ใบใหญ่อย่างเดียวเลยกินคนเดียวเลยอ่ะไม่แบ่งใครเลยอ่ะโหใบใหญ่มากเลยเพื่อนๆพญาจงอางนะใครชอบพวกบอลพวกนี้นะคะ
โอ้ใหญ่ขึ้นมากัน อันนั้นตามป้ายแมงมุมดำ
อ๋อเซินเจิ้น
นี่ใครชอบแบบนี้นะคะเพื่อนๆทักมาได้นะคะ
นู่นเซนเจนอยู่นี่ เซนเจนอยู่ข้างหลัง
ไม่ไหม้ดำ
เดี๋ยวป้าเพนจะให้เบอร์โทรไว้ท้ายคลิป
ตรงนู้น
ป้าแต้เบอร์โทรค่ะ
ศูนย์แปดสี
ศูน่ย์แปดสี
หก่ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ด
ห้าหกสองหก
ห้าหกสองหกนะคะเพื่อนๆป้าแต้ค่ะหรือไม่ก็ทักไปที่ช่องป้าแต้ story ได้นะคะป้าแต้ทำช่องอยู่ค่ะวันนี้เราไม่รู้จะเอาคอนเทนต์ไหนเรามาเล่นกันเองค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่วยๆกัน แต่บอนป้าแต้มี baby เยอะเลยค่ะเพื่อนๆคนไหนสนใจทักมาบอนบ้านบอนแข็งแรงนะคะ
นี่บอลดำสตูลนะคะสามสี่เดือนยังไม่
นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวป้าเพนจะ plan ให้ดูอีกทีเนาะใครสนใจก็ทักมานะคะ
บอลเต่า
บอนบ้านบอนโบราณบอน ใบใหญ่ บอนใหม่ๆทันสมัยก็มีค่ะ แต่บอนเทพเขามีอยู่สองตัวเขาไม่ขายค่ะกระซิบก่อนเขาไม่ขายเขาขายแต่อันนี้นะคะเพื่อนๆ
ขายบ้านๆก่อน
ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะเพื่อนๆเราบ้านๆเราปลูกกันเองค่ะเนี่ยปลูกไว้หน้าบ้านเลยชอบก็ปลูก
เพราะว่า
ชอบก็ทำ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้ เรามีเราก็แบ่งปันกันนะคะ เมื่อกี้นี้ป้าเพนว่าจะเอาอะไรเหรอ มงกุฎเพชร
มงกุฎเพชร
อ่า ตอนนี้แอดก็จะเอาต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆเนาะป้าเพนเอาต้นหนึ่งป้าเพนจะไปปลูก ที่บ้านป้าเพนยังไม่มีมงกุฎเพชรนะคะเพื่อนๆ เนาะเดี๋ยวป้าเพนจะพาไปดูฮกหลงอีกทีหนึ่ง
หลงนี้
สวยมากวันนี้เราจะปิดกันที่ฮกหลงนะคะ เพื่อนๆฟอร์มนี้ป้าแต้ก็แบ่งปันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจกอใหญ่มากแข็งแรงมากค่ะ ในกระถางนี่มีสองกอนะคะ เพื่อนๆสาม
สามเลยใช่ไหม
สามกอ
แทงหลอดดีดีก่อนแทงหลอดดีมากเลย
นะคะ แทงหลอดดีมากเลยแข็งแรงสมบูรณ์หัวก็จะน่าจะใหญ่อยู่นะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจเพื่อนๆทักมานะคะ
กอใหญ่
วันนี้ป้าเพนก็พอแค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าเพนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ